สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News กกต.พร้อมเลือกตั้งอบต.ยี่สิบแปด พฤศจิกายน คาดวินิจฉัยสิทธิสมัครเสร็จสัปดาห์หน้า นายปกรณ์ มหรรณพ กรรมการการเลือกตั้งให้สัมภาษณ์ว่า ขณะนี้ทางสำนักงานได้เตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล เรียบร้อยแล้วทั้ง ห้าพันสามร้อย แห่ง ซึ่งเรามีการเตรียมการอย่างเข้มข้น พร้อมที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น รวมถึงพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่เป็นผู้สูงอายุ ที่จะมาใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จึงอยากเชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ เพราะอบต.เป็นหน่วยการเลือกตั้งที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด เพื่อให้ได้ผู้บริหารเข้าไปแก้ไขปัญหาที่หลายพื้นที่กำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้ โดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วม นายปกรณ์กล่าวอีกว่า ขณะนี้กกต.กำลังวินิจฉัย สิทธิในการสมัครของผู้สมัครตามมาตรา ห้าสิบห้า ของพรบเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งเป็นกรณีที่ไม่อยู่ในชื่อที่ประกาศที่กกต.ท้องถิ่นได้ประกาศไว้ให้เป็นผู้มีสิทธิสมัคร มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน โดยจะวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้า และจะวินิจฉัยกรณีที่มีการร้องคัดค้านตามมาตรา ห้าสิบหก ว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์รับสมัคร จำนวน ห้าสิบห้า คน ซึ่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ